สวัสดีครับเพื่อนๆที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ วันนี้มีการตั้งด่านตรวจนะครับ ตั้งด่านตรวจอยู่ที่ถนนหมายเลข 24 โชคชัยเดชอุดมนะครับ ตรงปตท.นิคมปราสาทนะครับ ตรงหน้าปตท.นิคมปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ แถวที่อยู่ตรงกลับรถสำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นสำนักงานขนส่งสาขาอำเภอปราสาทนะครับ ตรงจุดบริเวณจุดกลับรถนะครับ จะมีด่านตรวจนะครับ ด่านตรวจของตำรวจนะครับ วันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 2566 นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ เส้นโชคชัยเดชอุดมถนน 24 นะครับ บริเวณหน้าปตท.นิคมอำเภอปราสาทนะครับ หรือบริเวณจุดกลับรถที่จะไปสถานีขนส่งสาขาอำเภอปราสาทนะครับ จะมีตำรวจตรวจนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็ถ้ารถผิดระเบียบผิดประเภทหรือแต่งนะครับ ก็เลี่ยงเส้นทางทางอื่นนะครับ เพื่อกันไม่ให้ตำรวจจับนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียค่าปรับนะครับ นะครับ ก็อยู่ตรงข้ามปตท.นิคมปราสาทนะครับนี่นะครับ แถวนี้นะครับปตท.นิคมปราสาทนะครับ นี่นะครับจะมีตำรวจอยู่นะครับ ก่อนจะถึงไฟแดงนะครับ เส้นอำเภอถนนนิคมโชคชัยเดชอุดมนะครับ ถนน 24 นะครับ นี่นะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดูพอเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ใช้รถใช้ถนนเส้นนี้นะครับ ก็ถ้าไม่มีใบขับขี่หรือรถผิดระเบียบ ก็ให้ไปใช้เส้นอื่นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เดินทางนะครับ ช่วงวันหยุดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ